ไวมาก
น้ำก่อนเด้อ
น้ำก่อน
ทีมสีม่วงบอกว่าทีมลูกทีมพัก
เฮ้ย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 สวัสดีค่ะพี่ทอง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาเด้อ มาเด้อ
เดี๋ยวหลบร่มก่อนนะแป๊บนึง
ว้าสวยมากเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ
เย้สติ๊กเกอร์มาแล้ว สวัสดีค่ะคุณ ANGELA ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สุดยอดมากเลยนะไลฟ์มาจะ1 ชั่วโมงแล้วเพิ่งได้สติ๊กเกอร์นะฮะ <laughs> ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญนะคะพี่พัดออสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่หนิงนะคะ สาวเชียงรายนะจ๊ะ สวัสดีค่ะเฟิร์น
นะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากมากค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยวู้เฮ้ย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 
มาได้คนไฮไลท์เครื่องนี้
พี่ติ๊กบอกว่ามาจากหน้าศาลน้องแอนโอ้ดีขอบคุณมากค่ะที่ไม่ลืมพวกเราอยู่จำปาดงเด้อ ฝากบอกทุกคนเด้อมาช่วยกดไลค์ให้แน่
ตรวจไปค่ะ
นะคะ อย่าลืมคนอยู่จำปาดงด้วยเด้อ FC ลุงพลสวัสดีค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คุณพี่เอสู้ๆจ้าน้องแอนและยายายเด้อจ้ายายายสู้เด้อยายายทั้งหลาย เฮ้ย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 
ไปติดกินน้ำเย็นบอก
แอนบอกพี่เฟื่องสั่งไอศครีมได้เลย
ฮะ ไอศกรีมมาบอก อ่ะจัดให้เลยไหน
ไหนไอศครีม FC บอกว่าแอนบอกพี่เฟื่องสั่งไอศครีมได้เลย
สั่งเลย
ไหนไอศครีม
มันต้องมานี่ต้องบอกให้แอดชัยบอก เพราะคนอยู่ข้างหน้าก็สั่งกินได้เลย
อ๋อ พี่สมใจสวัสดีค่ะ น่ารักทุกคนเลยจ้าค่ะพี่พันออนน่าสนุกจ้าขอบคุณค่ะพี่ติ๊กนะคะเป็นกำลังใจให้เด้อน้องจ้าขอบคุณค่ะ พี่อาทรเป็นกำลังใจทีมจำปาดงจ้าน้องแอนจ้าขอบคุณมากค่ะที่ไม่ลืมกันเนาะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะ เดี๋ยวเราจะ ส่องกล้องไปด้านนี้แล้วนะคะ FC เนาะ
ขอบคุณค่ะ คุณ AR นะคะคุณ
ทีนี้ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
AR นะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณยองขอบคุณค่ะ พี่บรรเพนสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เฟื่องขออภัยนะถ้าไม่ได้อ่าน มาเด้อมาเด้อมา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 
คุณอัดบอกว่า
มาเกี่ยวน้ำกันค่ะ
ติดด่านยาวๆจ้าสู้ๆจ้า ให้เขาขับเข้ามาเลยบอกครัวกลางเลยพี่จ่ายอ๋อจ้าจ้าจ้า